เรียนอาจารย์ประจำวิชาที่เคารพและสวัสดี นักศึกษาปค 6404 ที่รักทุกท่านนะครับกับผมนายเจริญ ลีตน จะมาทำการอ่านหนังสือนิทานไทย ในสังกัดของบ้านจอมยุทธนะครับ เพื่อใช้ประกอบการจัดการเรียนรู้ในเรื่องของทักษะการอ่านนะครับ นิทานไทยนะครับ เป็นนิทานและเป็นเรื่องเล่านะครับ สืบทอดมาแต่โบราณ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการพาเด็กและเยาวชนไปสู่โลกกว้างของการเรียนรู้ชีวิตจริง เป็นตัวบ่มเพาะทางศีลธรรม มรดกทางวัฒนธรรมของชาติ ถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีตามวิถีคิดแบบไทยๆ สร้างสรรค์คุณธรรม และมีแง่คิดดีๆ แฝงไว้ในตัวของเนื้อเรื่อง ในนิทานเรื่อง กาดำกับหงส์ขาวนะครับ เรื่องมีอยู่ว่า กาดำตัวหนึ่งรู้สึกน้อยใจที่ตัวเองเกิดมาตัวดำ ผิดกับหงส์ที่ตัวสีขาว สะอาดตา กาจึงทำทุกวิธีเพื่อให้ขาวเหมือนหงส์และแช่น้ำขัดขน ขัดปีก เอาขนหงส์มาแซมบนตัวบ้าง บ้างก็คลุกทรายคลุกแป้ง แต่ขนก็ยังดำอยู่ดี หงส์สงสารเพื่อน จึงเตือนเพื่อนรัก ให้พอใจในสิ่งที่ตนเองเป็น และบอกว่าคุณค่าของตนเองอยู่ที่การคิดดี จิตใจดี และทำดีต่างหาก ฉะนั้นแล้ว ในนิทานเรื่องนี้นะครับทำให้รู้ว่านะครับ กากับหงส์นั้นต่างกัน แต่กาก็ยังจะทำตัวเยี่ยงหงส์ดิ้นรนขวนขวายหาทางนะครับทำให้ตัวเองเหมือนอยากได้อยากมีอยากเป็นอย่างเช่นหงส์ จนเป็นผลทำให้ตัวเอง นะครับ เกิดการ ทุกข์ ลำบาก และ ถึงแก่ชีวิตได้ ในที่สุด นะครับ ฉะนั้นแล้วนิทานเรื่องของ กาดำกับหงส์ขาวนี้นะครับ ได้ให้แง่คิดดีๆ ในการ ฟัง ในการอ่าน นิทานไทยเรื่องนี้คือ สอนให้พอใจในสิ่งที่มีอยู่ นะครับ ขอบคุณครับ